สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านสมัครสมาชิกแฟนคลับทุกท่านในช่องทาง Facebook นะครับ แล้วก็ในช่องทาง YouTube ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องว่า มีสมาชิกหลายท่านนะครับ พยายามถามเข้ามานะครับว่า พากย์เองหรือไม่พากย์เองหรือเปล่านะครับ ผมเข้าใจถึง ความรู้สึกนะครับ ผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ว่าบางทีสมัครไปแล้วนะครับนะ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมงานพากย์นะครับนะกลายเป็นใครพากย์ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเป็นเป็นการก๊อปกันต่อเนื่องกันมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ ก๊อปกันหลายทอดนะครับ กว่าจะมาถึงสมาชิกเองก็ ก็เข้าใจอยู่ถึงความลำบากจิตใจนะครับนะเพราะฉะนั้น สมาชิกหลาย ๆ ท่านก็พยายามจะถามว่า พากย์เองหรือเปล่าใครเป็นคนพากย์นะครับ เพราะเพราะเพราะตอนนี้นะครับหูก๊อปเยอะมากนะครับ หูก๊อปเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นลายเสียงยิ่งถูกนะครับลายเสียงห้าสิบกว่าบาทก็มีนะหูก๊อปหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยฟังได้สี่อาทิตย์ฟังได้เป็นเดือนนะครับ ซึ่งก๊อปมาหลายทอดก๊อปมาจนแบบว่าไม่ไม่รู้ทันจะทันจะทันเขาหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ไม่มีแล้วครับมีแต่ราคาด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น ราคาเงินร้อยสองร้อยนะครับเพื่อจะรักษาเงินในกระเป๋าท่านเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเนี่ยคิดให้ดีครับ ตรงนี้คิดให้ดีนะครับ ส่วนสมาชิกที่ถามว่า ใครพากย์นะครับนะพากย์เองหรือเปล่านะครับ ผมตอบชัดเจนตรงนี้ว่าผมพากย์ครับ ท่านจะได้ยินเสียงผมแบบนี้นะครับ ท่านจะได้ยินเสียงผมแบบนี้นะเสียงที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์มวยอยู่ในช่องทางต่างๆ ก็ท่านก็จะได้ยินเสียงผม ท่านจำเสียงผมได้ ท่านก็จะได้ยินเสียงผมพากย์นะครับนะ นะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะ เพราะว่าสมาชิกมีความกังวลใจหลายท่านนะผมเข้าใจถึงเจตนารมณ์แล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกของท่านเลยนะครับนะ ก็นี่แหละคือที่มานะครับนะเมื่อ อไปซื้อหูมานะฮะไปซื้อหูมาหลักพัน แล้วก็มาสร้าง มาสร้างเพจมาสร้างอะไรต่างๆ เพื่อที่จะ ป้าขายในราคาถูกๆ เพื่อดึงคน หลักหลายร้อยคนเข้าไปฟังนะครับนะลงทุน หนึ่งพัน แต่ไปขายในราคาหูเดือนละ สองร้อย สามร้อย ลายเสียง ห้าสิบ บาท คนดูเป็นพันมันก็หลายหมื่นนะครับนะแต่ลงทุนแค่ หนึ่งพัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นของจริงไม่มีครับนะของจริงไม่มีท่านก็จะได้เจอแต่ของก๊อปทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก๊อปปี้มหาศาลนะครับก๊อปปี้กันเยอะมากนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างผมเนี่ยการันตีว่าผมเป็นคนพากย์เองนะครับนะมีอะไรไม่ความสงสัยประการใดนะครับ ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง สี่ เก้า เก้า สาม สาม ครับ สวัสดีครับ